ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยสยามพาร์คซิตี้
นี่คือธนาคารโรงเรียนของน้องๆเทพศิรินทร์สมุทรปราการครับ เป็นการจำลองสาขาของธนาคารไว้ในโรงเรียน และเปิดโอกาสให้นักเรียนเป็นผู้ดำเนินการธนาคารด้วยตัวเอง เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การทำงานที่เหมือนจริง และพัฒนาต่อยอดให้น้องๆมีนิสัยรักการออม <laughs> ออมเงินยังต้องมีการฝึกฝนขนาดนี้ แล้วการเก็บออมความรู้เรื่องรัก เราจะพลาดติวเลิฟให้น้องๆได้ยังไงล่ะครับ
โจทย์รักของเราขอถามว่า วัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยน้องๆอยากเรียนรู้อะไรมากกว่ากัน ระหว่าง เรื่องเพศศึกษาหรือว่าเรื่องเซ็กส์ กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ
เฮ้ยพวกนาย ฉันไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมผู้หญิงถึงต้องกินยาคุมด้วยอะ
ก็ผู้หญิงเนี่ยสามารถตั้งท้องได้เลย กินยาคุมก็เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ยังไงเรา
แต่เขาบอกว่าถุงยางอนามัยเนี่ยมันสามารถป้องกันโรคได้ด้วยนะ
นี่ถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยหลั่งเร็วเนี่ยเราจะมีวิธีป้องกันได้ยังไงอ่ะ
ว้ายคุยอะไรกันเนี่ยพวกนายอะไม่เอาอะมันชักจะมากเกินไปแล้วน่าเกลียด
แหมถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องเพศตั้งแต่ตอนนี้เราจะรู้เรื่องเพศอย่างถูกวิธีได้ยังไงล่ะ
ใช่ใช่ใช่เรียนรู้ไว้อะเราไม่ต้องมาลองทำก็ได้นี่นะ
จริงด้วยเนาะ
เฮ้ยเนี่ยพวกนายฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษากับพวกนายหน่อยอะเกี่ยวกับเรื่องความรัก
อืมมีอะไรก็ว่ามา
อืม คืออย่างนี้ เฮ้ยเจ๋งอะเรียนรู้เรื่องความรักเนี่ย มันดีจริงๆอะ
พี่เดินมา
เอาอย่างนั้นเลย
พี่เห็นคนหนึ่งแล้ว
คนไหนคะเลี้ยวมาเลยเอาลุกขึ้นมาค่ะ
อ้าวปรบมือเพื่อนหน่อย
ถ้าเกิดว่า เราเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถที่จะ เสริมนโยบายการศึกษาให้กับน้องๆในประเทศไทยเราอยากจะให้มีวิชาอะไรมากขึ้นครับวิชาที่สอนโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์ หรือว่าเซ็กส์ศึกษาใช่พี่ชอบคำนี้ หรือว่าคำนี้ก็คือสอนเรื่องของความรัก
ก็ถ้าความคิดอยากจะเป็นเรื่องเซ็กศึกษามากกว่าครับ
ทำไมครับทำไม
มันก็อยู่ในใกล้ตัวมากนะครับ ก็บางคนก็อาจจะใช้ทางที่ผิดๆอะไรประมาณนี้ได้ ก็เลยคิดว่าอยากจะมีการศึกษาตรงนี้ให้มันชัดมากขึ้นอะไรประมาณนี้
อ๋อสมมติทุกวันนี้เวลาเราอยากจะเข้าใจเรื่องเซ็กเนี่ย เราถามแล้วเราปรึกษาใคร
ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้จะเป็นพ่อคุณพ่อคุณแม่ครับ
วัยรุ่นเนี่ยน้องๆอยากเรียนรู้เรื่องไหนมากกว่ากัน
เอาตรงๆนะไม่มีคำตอบผิดหรือถูกนะครับอะไรคิดว่าเด็กควรจะรู้
ใช่ค่ะ
เซ็กศึกษาค่ะ
เซ็กศึกษานะคะ
รุ่นเนี้ยคือมีเซ็กกันเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะตรงๆได้คุย
อืม
มีแล้วก็ไม่ป้องกันนะคะพอไม่
ได้
ค่ะ
ป้องกันเสร็จก็ท้องพอท้องเสร็จก็ภาระสังคมแล้วก็ทำแท้ง
เขาไปหาข้อมูลมาจากไหนเรื่องเซ็กส์เนี่ย
ก็น่าจะเป็น Google ถามเพื่อนปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เราเอามาแชร์กันเพื่อเป็นการศึกษาสำหรับทั้งผู้ใหญ่และก็น้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านเขาถามเรื่องอะไรบ้าง
เมนไม่มา2 เดือนทำไงอะ แล้วก็ แบบว่าพูดแบบว่าเฮ้ยแฟนไม่ใส่ถุงอ่ะ
อืม
ทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องถามเรื่องกินยาคุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรมีอะไร เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เริ่มที่จะจับทางถูกแนวไหนที่ลูกๆเราเนี่ยมีความคิดที่อยากจะรู้จริงๆน้องฟลุกนะครับน่ารักไหมพี่โน้ตน่ารักนะ
ค่ะ ค่ะ น่ารักค่ะ <laughs> สเปคพี่ภูมิเลย
กันคิ้วมาด้วย กันคิ้วแต่ดันลืมโกนหนวดมา
น่ารักวัยใสของเราแบบนี้อยากเรียนรู้เรื่องไหนเรื่องไหนน่าสนใจกว่ากันคะ
ความรักละกัน
ความรักอ้าวแหวกแนว
อ๋อ ทำไมล่ะครับ
วัยรุ่นมันก็แบบว่า มันยังไม่ใช่รักที่แท้จริงนะครับ
ค่ะ
คบเลิกเลิกอะไรอย่างเงี้ย
รักในวัยเรียน
ใช่อยากให้เพื่อนเข้าใจกันมากกว่าที่จะตกลงกันเป็นแฟนกันมันจะได้แบบไม่มีใครเสียใจ
โอ้โหตอบได้ดีมากนะครับ
ว้าวแม่แจ่มชัดทุกไอเดียรักซีสทุกไอเดีย love จริงๆนะครับแต่ถ้าจะให้มั่นใจเราไปสำรวจความคิดเห็นของคอหนังที่เมเจอร์ซีนิเพล็กซ์รัชโยธินเพิ่มเติมกันดีกว่าครับ
คิดว่าวัยรุ่นสมัยนี้น่าจะสนใจเรื่องเพศศึกษานะคะคือเหมือนอยากรู้อยากลองก็อยากเข้าไปค้นหาบางทีเขาก็เปิดเขาดูเองอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเพศศึกษาครับ
เพศศึกษาครับ
เรื่องเพศศึกษาครับผมก็จะได้รู้ไว้ก่อนจะได้แบบป้องกันได้นะครับแบบสมัยนี้ก็แบบท้องก่อนก็มีเยอะแยะป้องกันไว้ดีกว่าครับ
คงเป็นความรักความรักมันอธิบายยากครับ
เรื่องความรักครับ
ความรักค่ะ เพราะว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้คือเรื่องเพศศึกษาสามารถศึกษาได้จากอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างนี้เองได้
ความรักค่ะ บางทีเราอาจจะรักไม่ถูกทางแล้วก็เสียคนได้เพราะเรื่องความรัก
สรุปภาพรวมกันดีกว่านะคะว่าทั้งฮอนี้เนี่ยตัวแทนเทพศิรินทร์สมุทรปราการเขาคิดเห็นกันอย่างไร
ผลโหวตของน้องๆโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการในโจทย์รักข้อนี้ออกมาสูสีกันเลยทีเดียวครับเพราะน้องๆเปิดอกบอกว่าอยากเรียนรู้เรื่องเซ็ก 55.84% อยากเรียนรู้เรื่องความรัก 44.16% โอ้แล้วรักและเซ็กของเด็กดีจะต้องเรียนรู้ยังไงให้เหมาะสมและอะไรสำคัญกว่ากันล่ะครับคุณหมอพันศักดิ์
วัยรุ่นเนี่ยจะสนใจเรื่องของความรักและเรื่องของทางเพศ ถามว่าทำไมครับ เพราะน้องๆก็คงอยากใครสักคนหนึ่งมารักน้องเนกอะไหมครับงั้นความรักเนี่ยอยู่ในใจทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ในวัยรุ่นนั้นเนี่ย มันมีฮอร์โมน จากที่ไม่เคยมีฮอร์โมนเด็กๆพอถึงวัยรุ่นปั๊บมีฮอร์โมนเลย ผู้ชายก็มีฮอร์โมนเพศชายออกมา พอฮอร์โมนเพศชายออกมาเราก็ต้องรู้นะครับว่าฮอร์โมนเพศชายเป็นฮอร์โมนแห่งการเจริญพันธุ์ ผู้ชายมีหน้าที่เจริญเผ่าพันธุ์ดำรงเผ่าพันธุ์ ส่วนผู้หญิงนะครับก็มีหน้าที่ที่จะเสริมเติมให้การดำรงเผ่าพันธุ์นั้นดำรงคงอยู่พอเป็นธรรมชาติแบบนี้เราก็เลยรู้ว่าพอความรักปั๊บเนี่ยมันมักจะมีเพศสัมพันธ์ตามมาในวัยรุ่น
ครับ
นั้นปัญหาใหญ่ตอนนี้ของน้องๆก็คือท้องไม่มีพ่อถูกต้องไหมครับไอ้พวกนี้มันก็อยู่ในเพศศึกษาว่าเพศศึกษาคือการศึกษาความเป็นชายการศึกษาความเป็นหญิง
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเรียนรู้รักอย่างถูกต้อง เรียนรู้การมีเซ็กที่ปลอดภัย ชีวิตเราจะมีความสุขไหมครับน้องๆนี่ไหมนอกจากปลอดภัยแล้วมันยังต้องรับผิดชอบด้วย
ค่ะ
ว่าถ้าไปมีกับใครหรือยอมมีอะไรกับใครนั้นเนี่ยอนาคตจะเป็นอย่างไร จะเกิดเลิกลาไปไหมจะเกิดมีปัญหาครอบครัวไหมจะเกิดติดโรคไหมอะไรต่างๆได้ไหมพวกนี้ก็เป็นผลการที่เราจะสอนเพศศึกษา เพศศึกษาจึงสำคัญมาก
ค่ะ
แต่รากฐานเพศศึกษาคืออะไรรู้ไหมครับรากฐานเพศศึกษาคือความรัก
ค่ะ
มนุษย์เรานั้นอยู่ด้วยความรักก็เรียนทั้งสองอย่างนะ แต่เรื่องเพศศึกษาสำคัญที่สุดเห็นด้วย เพราะว่าตอนนี้มันมีความจำเป็นเนื่องจากท้องกันเยอะเหลือเกินโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เยอะเหลือเกิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหัดเซโนกันบ้างนะจ๊ะ
ผมไปเปิดเว็บไซต์ที่เป็นเหมือนกับเว็บโป๊เนี่ยครับผมลืมปิดครับแล้วลูกสาวผมเขาไปเปิดดูครับแล้วคราวนี้เขาทำตามผมต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว